น้องมาแล้วนะ
ผีไม่มีหน้าเหรอ
ลงเสียงมาดังนิดนึง
แต่เดี๋ยวต้องแบบว่า
เดี๋ยวน้องก็ไปนั่งไปแซวลุงโจ้ก่อน
พี่โอปอเป็นไรอ่ะ โกนไง บอกให้ฟังว่ามีโกนของจริง ตอนนั้นพี่ไปเข้าห้องน้ำอ่ะพี่ตะโกนเรียกไอ้ป่านลั่นห้องน้ำเลย วัดที่มันมีงานศพชื่อวัดอะไร ใส่เอเชียเสนา เออ ทางไปวัดไผ่ลงวัว
ล่าสุดพี่หนึ่ง
ตัวตาเราพี่ไม่เคยเจอหรอกเพราะว่าไปวัดไผ่ลงวัว พี่ก็หลับเลยไง จะเจอเส้นนั้นตลอด จน ทางไป
เป็นวัดไผ่อะ
ใช่
ก็เส้นนั้นอ่ะ คนแบบรถชน
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหนูขึ้นรถหนูก็หลับเลย พี่พยายาม
ทำทางใหม่แล้วทางดีมาก่อนทางไม่ค่อยดี
เพราะว่าตอนช่วงนั้นจะเล่นวัดไผ่ตลอดใช่ปะ ไปวัดไผ่ตลอดใช่ปะ แล้วตอนนั้นอ่ะหนูก็จะมีรถ เอ็ม ซี ที่ขับคนเดียวใช่ป่ะ ทีนี้หนูก็จะขับ แต่พอลิเกเลิกอะไรอย่างเงี้ย คือทางวัดอะเขาจะจะเปลี่ยวอยู่แล้วล่ะทางจะแบบจะเปลี่ยว
แล้วทำไมต้องเล่ากันสิ
ก็เนี่ย ก็จะเจอเจอจนเจอจนหนูแบบว่า
เห็นไหม
รู้สึกว่า ก็เจอพูดกับตัวเองว่า ก็เจออะไรเงี้ย แล้วก็เปิดเปิดเพลงนะเปิดเพลงดังๆเปิดเพลงดังๆเปิดเพลงดังๆไว้อะ เพราะว่าเหมือนเหมือนตรงนั้นเขาได้ใจอะ ถ้าคนยิ่งไปเงียบแบบเฮ้ย เขาจะเขาจะรีบรีบส่งพลังเรดาร์ของเขามาให้เรารู้ว่า
น้องนุ่นเล่าเรื่องผีอยู่ ไปเจอของดีอีกแล้วนะครับ
ไม่พี่พี่ต้องดึงสติไว้นะ พี่พี่อยากไปพี่ต้องไปเฉยๆอ่ะ
ไม่เห็นอะไร
ใช่
เห็นอะไรเหี้ยหมดเจอดวงไฟใหญ่ๆก็เหยียบไปแล้ววงเวียนเนี่ย
ไม่ได้ พี่ปอ แต่ไม่ได้พูดอะไรนะตั้งแต่ตาเหยียบเลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดไม่ต้องมอง ในใจเราตกใจอยู่แล้วแหละในใจก็ นี่มานี่มานี่ พูดแบบ อยากจะร้อง
<laughs>
ดัง ทำไมมาโกนต้องปวด ไปนี่นะ ไปนี่นะโอเคไหม สัญญากับหนู
วันนั้นที่เห็นอ่ะหันหันกลับมามองนะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจบการแสดงนะครับน้องนุ่นก็นั่งคุยกับ เอฟ ซี อยู่ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอบๆไปเก็บของกันอยู่นะฮะพี่โยก็จะเก็บบรรยากาศบางส่วนไปให้ชมกัน แล้วก็คลิปล้อหมุนวันนี้นะ
แล้วก็มาเอ่ยอยู่ตรงนี้ น้ำตา
น้องเล่าบรรยากาศ การโดนงูกัดนะครับน้องนุ่นเคยโดนงูกัดด้วยเกือบตุยนะครับ นะ
ออกในน้ำตาออกเหมือนแบบมันแห้งติดอะ มันจะแข็ง มันจะริมๆอ่ะ นี่ออกปากนี่ ออกหูนี่ หนูอะนอนอยู่ท่าเนี่ย
อันนี้มันเรื่องข้างหน้าเปิดออก
ถามยาย ถามยายอ่ะเขาบอกว่าตายแล้วเกิดเกิดใหม่เลยแบบว่าเกิดใหม่เลยตอนแรกเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อไหม
อ๋อมันสาดไง
ร้อนไงอยากอยาก
เอา
ไปแล้ว แต่ว่า ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแต่พ่อก็เลยเอาเป็นชื่อนามแฝงคือเป็นตามพ่อไป
เข้า
ตามเนตรชนก
เข้าเลือด
ให้นำตาม
เข้า แล้วลุงพี่ทำไง
พ่อเอาแอลกอฮอล์มาล้าง ยายบอกว่า เนี่ยตรงนี้ใช่ปะมันเป็น ตอนแรกมันเห็นอันเดียว แล้วค่ะหนูก็เริ่มบวม
น่ารัก น่ารักเลย
มันเห็นอันเดียวพ่อเอาแอลกอฮอล์มาล้างเป็นสองเดียว แล้วเลือดสีดำพุ่งปีดไปดำ เลือดสีดำ ใช่ เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันคือสิ่งนี้นะมันเป็น มันปวดมันสะกิด ไม่มีอะไรรู้สึกเลยมันแค่เรารู้สึกว่าเราอะขา ตอนแรกไม่ปวด แบบไม่มี เป็นเนี่ยเจ็บ ชา
ถ้าเป็นยุคก่อนที่เก้าศูนย์จะเป็น
เสียงรถยก
ชา
ชาเลนเจอร์ โอ้ยฮารัม แล้วก็ข้าวต้มบางกอก
บางคนเป็นเหน็บชาเลยแบบว่าจู่ๆอะขามันจะแบบซ่าๆแล้วก็อุ๊ยล้มลงไปแบบนี้ใช่ปะ
ข้าวต้มบางกอก ข้าวต้ม
อุ๊ย
ไนท์สเตเดียม
ไอ้กิ่งกับไปกับพี่ค่ะกิ่ง
ข้าวต้มบางกอกจะเป็น
ไอ้ไอ้กิ่งที่มากับขวัญอะ
ข้าวต้ม
ไปกันสองคนไปรับเพื่อน
สไลด์
ไป ขอบคุณค่ะพี่พี่เจอกันวันที่สิบห้านะ
อ่า
เดี๋ยวก็ยก
น้องกลับแล้วนะทุกคน น้องกลับแล้วนะ คนเดี๋ยวเดินไปส่งน้องก่อนนะแล้วพี่โยก็จะกลับมา มานี่ทีหนึ่ง จับของไว้นี่ก่อน แล้วกลับมาเอา <laughs> ฝากเก้าอี้ไว้ก่อนนะ
พี่น้ำเขาใส่อะไรให้กินอ่ะ
นี่น้องไปแล้ว
พี่น้ำเขาใส่อะไรให้กิน
นิดนะ ไม่
น้องเนี่ยไปอ่ะ ขนมของน้องอยู่ บนรู กับใครวะ อยู่นี่ ก็เดินมาด้วยกัน ชีวิต
เดินไปส่งน้องก่อนนะครับ แล้วก็
พี่ดำไม่ว่ากันเลย
เดี๋ยวค่อยไปเก็บของ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันอันนี้พระเอกรอแล้วนะ น้องนุก็ จอดรถรอแล้วน้องนุ่นไปคันขึ้นคันนู้นครับ บรรยากาศคลิปล้อหมุนนะฮะนั่งชิวๆหลังจากการแสดงแล้วก็เป็นคลิปล้อหมุนนะ อ่ารถน้องอยู่ข้างในรถพี่เจมส์ รู้แบบหมดแล้ว มา ก็ ส่งน้องขึ้นรถแล้วนะก็เหลืออ่าพ่อ พ่อกับแม่เขาคุยงานกับพี่นัทก็คุยงานกับทีมเวทีอยู่เพราะมีวันหยุดแล้วก็ต้องมีอะไรต้องเคลียร์กันอย่างนี้เนาะ อ่าน้องๆก็รอกันกลับพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันจะเดินทางกลับ เช่นเดียวกันเนาะพี่โยก็จะดู เอาชมรีวิวสักแป๊บนึงก่อน นะครับคลิปเราหมุนอาจจะตอนถ่ายเราหมุนอาจจะไม่ได้ถ่ายนะหรือถ่ายก็อันนี้ขอถ่ายเผื่อไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าใช้เวลานานนะครับใช้เวลานาน อันนี้ครับสถานที่ต้องบอกว่าวันนี้นะ <laughs> พอเป็นปูเสือฟรีปุ๊บคนก็จะขนหินมา ทับ เอ๊ะไม่หมดเลยนะครับวันนี้เจ้าภาพก็ลำบากตอนกวาดตอนเก็บขยะต้องเก็บหินด้วยนะเก็บขยะไม่เหนื่อยต้องเก็บหินเพราะว่าขยะบางที เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็จะรวมกองไว้ให้แต่จะมีก้อนหินนะครับก้อนหิน ซึ่งโหมันหนักทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยังอยู่ก้อนนึงเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือมันหนักนะครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ งั้นฝากทุกคนด้วยนะครับ งาน งานปูเสือเมื่อไหร่เอาหินมาได้เอาเก็บด้วยนะครับอะไรที่ท่านเอามาได้เอาเก็บด้วยขยะก็ช่วยกันเก็บถือไม่มีถุงขยะก็รวมกองไว้หน่อย นะวันนี้เห็นเจ้าภาพมากวาดขยะแล้วก็สงสารเจ้าภาพนะครับหาลิเกให้ดูฟรีต้องมากวาดขยะ กวาดขยะไม่เท่าไหร่เจอหินนี่ <laughs> หินหินก้อนใหญ่มากนะทุกคนโอ้โหสงสารเลย นะครับบรรยากาศรอบๆก็เรียบร้อยดีนะครับ ทีมงานก็ เก็บเสื่อเก็บอะไรกันอยู่นะ โอเคครับผมตอนนี้พี่โอจะขออนุญาตกลับก่อนนะน้องก็ น้องก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ อ่าอ่าไปแล้วอ่า ล้อหมุนแล้วนะ พี่แนทไปแล้วนะทุกคน พี่แนทรถแม่ไปแล้วน้องนุ่นจอดอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็รถพี่นุ ตามกันไปนะครับพอดีพ่อกับพี่แนทเขาคุยงานอยู่คุณแม่ก็คุยงานอยู่นะครับก็ อ่าน้องๆสองคนก็จอดรอนะครับน่ารักมากนะครับ น่ารักมากก็จอดรอแล้วก็กลับพร้อมๆกันนะครับอ่าพี่นุกลับไปแล้ว ไปแล้วเอก อ่ะเราต้องนุ่นจอดฝั่งนู้นนะริมรถแม่นะพี่โยใช้กล้องพ็อกเก็ตถ่ายนะอาจจะซูมได้ไม่ไกลเท่ามือถือนะครับขออภัยด้วย แต่ว่ามันจะเบาถือสบายหน่อย นะ จอดซ้อนกันอยู่นะพอดีวันนี้คุณแม่กับ อ่าพอนึกเขาคุยงานกับทีมเวทีนะครับน้องนุ่นน้องนุ่นเขาก็จอดรอกันอยู่อ่าน้องนุ่นไปแล้วหนูนะคันทางทางขวา โอ้ยมันสามคันเลยนะว่าผ่านน้องนุ่นจอดในสุดแล้วพี่เจมส์รถแม่แล้วก็ น้องนุ่นนะครับ ไปแล้วนุ่น นะครับ เอารถพี่หนึ่ง ทีมงาน คนหรือเปล่าคนแล้วโอเคไปแล้วครับ เอาหมุนไปแล้ว นะครับ ไปแล้วนู่นเนี่ยออกไปทางเดียวกันมันก็จะล้อไปทางข้างทางรถไฟเนาะแล้วก็เข้าตรงตลาด ตลาดสระบุรีแล้วก็ เลี้ยวกลับนะครับ แต่ทางจะแคบหน่อยหน้าวัดเนี่ย แล้วจ้า นะ โอเคครับ โอเค คลิปล้อหมุนวันนี้ก็จบแล้วนะทุกคน รออยู่พักใหญ่นะพักใหญ่เลย นะครับ เชื่อว่าทุกคนอยากเห็นภาพน้องๆกลับพร้อมกันก็จะมีความสุขนะพี่โยก็จะรอ ถ่ายให้นะนอกจากวันไหนเขาคุยงานนานจริงๆคุยงานเฉพาะส่วนจริงๆพี่โยจะไม่รอนะ อันนี้ก็ นะครับวันนี้เราไม่ต้องเดินทางไกลนะ พักอยู่ใกล้ๆงานก็ประมาณ ห้าหก กิโลนะครับ ก็สามารถเก็บภาพให้ทุกคนรอรอให้ทุกคนได้รับชมได้นะครับ โอเคทุกคน เวทงเวทีเขา <laughs> เนี่ยเขาเก็บไว้ทั้งหมดแล้วนะ โอ้นะครับเราจะได้คลิปแต่ละคลิปนะไม่ง่ายนะทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านที่ สนับสนุนทุกคลิปทุกการเดินทางของผมด้วยนะครับพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับถ้าไม่มีทุกท่านผมก็ น่าจะไปไม่ได้ไกลขนาดนี้นะครับไม่ได้มาจนถึงวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไป โปรแกรมไกลๆต่อจากนี้ก็คงไม่ได้ไปนะครับอ่าแต่เมื่อทุกท่านยังสนับสนุนอยู่ ผมก็ทำให้เต็มที่นะให้คุ้มกับทุกที่ทุกท่าน รักและไว้ใจนะครับมาให้ผมที่ช่วยดูแลน้องๆนะครับโอเค ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ